หมู่ใหญ่ปานเห็ดละโงกเนาะ นี่ มันบ่เบียเด้พี่น้องกินได้เด้นี่
เอาเมื่อเพชรเป็นสีผสมอาหารครับ สีผสมอาหารจากธรรมชาติ
หน่วยอ่อนดีเนาะยามนี้
อันนี้ปอกไปแล้ว นะ หน่องามแถบปอกออกมา ซุมนี่เป็นหน่อเหี่ยวมันเนาะ นี่ซุมนี่ นี่ซุมนี่ครับ ซุมนี่ หน่อ บิ๊กบึ้มมันนี่พวกเนี้ยขาวๆซะละ โอ้ย
ต้มอันนั้น
ปอกออกมาแล้วขาวงามดีเนาะ ได้แล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หาหน่อไม้
มื้อนี้พ่อนะพามาหาหน่อไม้อีกแล้วครับ ยายพ่นก็มาคือเก่าละพุ่น เราหักข้างล่างพุ่นเอื้อนเรามาอยู่ แบบ ย่างหลายครับ โอ้บ่ได้มาหาโดนแหละ
แม่น
ข้าถ้าไปเอากอยนี่ มึงเนี่ยนอตุปุตุปิอยู่ครับนี่ นะ ลำอีหลอกก็มีนะ
ส่วนทั้งหลังมันมีเบิดหน่อไม้
โอ้ยมึงเนี่ยก่อนนี่
เออแม่น
หาแบบยาวๆเลยครับนี่
มาตำก่อน
นี่เบิ่งก่อนนี่กะ โอ้ยสักหลากอยู่ครับนะ
หน่อไม้ไรยังไงก็เกิดหลายแท้ปีนี้
มันพะโลเกิดเพราะว่ามันเกิดหลา
ย่านบ่ได้เกิด
ฝนมาหลาก็เลย เกิดสุดเดียวเลย
ข้างหลัง
พอดีหาไปใส่อัน บุญเขาประดับดินครับ
แม่น
โอ้
ก้อนนี้ก็ได้
อุ้ยเสียง โอ้กอพุ่น
โอ้
ข้างๆกับแม่นเบิดครับผมครับผม พู้น พู้นกอพู้นจั่งเอาเสียมมาสับ มันอยู่ต่ำ
เสียมอยู่ก่อน
เบิ่งก่อนนะครับ มาป่า มื้อนี้ป่าข้างหน้าผาครับ หน้าผาเด้ครับ
เสียมก่อนบาด
ผาก้อนหินข้างหลัง โอ้ จุ่มเดียว
เอา
<laughs> จุ่มเดียว
นั่น พอข้าวยังก็เต็มละถุง มันหลาย
ลูกน้องมาให้กำลังใจ ทางใดล่ะ
ข้างหลังนั่นครับ
ว่าอย่าพ้นแม่ <laughs> พี่แม่ข้างหลัง พี่แม่ขึ้นมาฮอมนี่แม่ เรากำลังขึ้นมา เบิ่งเตียนี่ โอ้ย หนอ พูดอะ ตุปุตุปิอยู่ ใส่ได้หลายแล้วบ่
ได้อยู่ จ้า สวัสดีจ้า หาหน่อไม้อีกแล้วเด้อมื้อนี้
พี่เบิ่งได้แม่ นี่
นี่หน่อไม้
แต่แนวเดียวพุ้น
บนหินหั่นล่ะ
เดี๋ยวเห็นอยู่บ่
เห็นอยู่
มันอยากมืดๆ จักหน่อยเด้อครับ มื้อนี้มันครึ้มเนาะ ครึ้มแต่เช้า ฝนตก
หน่อใหญ่ไปต้มเนาะ
หน่อเหี่ยวนี่แม่สิไปเฮ็ดหยังก่อ เสือปอกนึ่งบ่
ปอกนึ่งไว้ ให้กินยามมันบ่มี
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งตอนปอกนึ่งพร้อม เอาหน่อไม้บ่เบิดได้ยัง
นี่ข้างหลังนี่พ่นซับเนี่ยสองหน่อนี่
เอาบ่เบิด
นั่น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  นั่นละ นี่น่ะ
เออ มีบ่พอเทิงพุ้น
บ่ บ่อยากพอ ขึ้นไปพุ้นละ นี่ครับพุ้น
ไอ้พ่นกับเครื่องถุงเลย
หักเอา หักเอาเลยเนาะ
เอาเข้าไปปองนั่นน่ะ
นั่นเบิ่งปองนั่น หมองอีหอยล่านอนน่ะ นอนบ่ไงน่ะ
พุ้นน่ะ อ้อมไปหันเด้อก้อนนั่นก็สลาเทิง
ใส่เทิงเทิง
อ้อมไปหัน
อู้ แม่นอีหลี หาพี่ หาแบบยาวๆ ครับ
อ้อมไปต้นไม้
เรากกหยังอันนั้นพ่อ
กกไฮ
กกไฮ โอ้ กกไฮใหญ่ครับ
กกไฮใหญ่
หน่อพอดีเอาลงขวด
นั่น กอนี่ก็สร้างหลากครับ
เอาพอซ้ำนี่ล่ะมันจังต้มง่าย มันจืดเร็ว
เห็นเพิ่นไปเฮ็ดอันหนึ่งแล้วก็มาใส่ถุงพลาสติกเนี่ยแพ็คอันถุงซีลแหม
บ่
ลองเบิ่งบ่เฮา ถุงแบบซีลสุญญากาศ
ลองก็ลองตัว
ลองหลายวิธี โอ้ย สังหลางอีหลีล่ะพ่อ
เนี่ยมันบ่อึดเนาะ
บัดนี้เบิดสุดเด้บัดนี้
เบิดแล้ว
ผู้อู้หน่อใหญ่แม่ ข้างขอน น่ะ ข้างขอน ข้างขอน
ออกบาดนี่กะหัวลมออกมาเป็นแหนงบาดนี่
น่ะ
มันขอนทางใด
ห้วยนั่นเด็ก
โอ้ย ฝนบ่คือหยัง
ลม ลม
อ๋อ
ลมทางหน่อไม้ ลมทางหน่อหมอก
ข้างทางนี้ก็มี
นี่ข้างนี้กันอ้อมมาทางนี้ นี่เทียบกันลงซองเลยหน่อไม้
นี่นะ สิเอาอันนั้น
กันเนาะ หาแล้วแล้ว บ่อ่อนซ้อนหยังดอก อ่อนซ้อนนะ
อ่อนซ้อนยามหาบเมือครับ
หานี่พ่อหาอยู่ดอก
หน่อต่ำก็มี
อันนี้สวัสดีพี่น้องจากคลิปใหม่เด้อครับ คลิปใหม่แล้วก็ช่องใหม่ ชื่อช่องว่ามาดามกบที่เป็นชื่อภาษาไทยเด้อ คลิปที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แหละครับ มื้อนี้อัปเดตล่าสุด มาหาหน่อไม้วันที่เท่าใดก็พอมื้อนี้
มื้อนี้วันที่ 12
12 กันยายน 2566 ครับ มาให้กำลังใจกันอีกคือเก่า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ไป ยังหานำกัน
นี่กองลงนี่ กองลง ต้นไม้ต้น
อันนี้เรามันเป็นแมงควง
ใส่
นี่
อุ้ย
พี่น้องเบิ่งดู
ด้วงหน่อไม้ครับ
มันกินหน่อไม้
หรือว่าด้วงสาคูเนาะ นี่ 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 บ่แน่ อัดปือลืออย่างนี้อยากได้จังสิเอาไปกินแซ่บๆ เลยครับนี่ ด้วงสาคูนี่แหละ เพิ่น ที่เพิ่นเลี้ยงนะแม่ แบบนี้แหละ เสียง
โอ้ย หาคอมัน
หึ โอ้ โอ้
เสียมตกลงพอเสียม
นี่พ่อหน่อมัน โอ้ สองหูเลยนี่พ่อ
ไหน
นี่
โอ้ แม่น
นี่ นี่ งอๆ น่ะ นี่หูหนึ่ง
นี่ ผมว่าไปซักไปหลุม
คุณก็แต่ใหญ่อยู่เด้น่ะ อันนั้นก็ดอกดินครับทั้ง
เออ นั่นแม่นอยู่
เออ ป่าดอกดิน นี่ไง แต่ว่าหายากแหละครับหน่อหูมื้อนี้ ส่วนหลายเป็นหน่อหักเอาหักเอาเลย หักโปะหักโปะเลย
แม่น มันทำไมย่ำ ดอกลาแล้ว
มันใหญ่บ่หน่อนี่คุณ
ง่ายอยู่ อันนี้
ขาวงามแท้
แม่น
ครับ ขาวงาม เต็มถุงแล้วว่าซั่น
เต็มถุงบาทนี่เอานี่ใส่
หาข้าวเดียวก็เต็มถุงแล้ว
แม่นไม่บ่อึดหลายสิ
ไปเบิ่งตอนปอกบัดนี้ครับ ตอนฮ้อนตอนปอกบัดนี้ เต็มถุงแล้วไปเบิ่งน้ำมันยายพ้นกัน
พูดห้องกัดอยู่
เราเต็มถุงแล้วป่ะทางพุ่น ยายพ้นเห็นดอกดินนะครับ
หมู่ใหญ่ปานเฮ็ดละโงกเนาะ นี่ มันบ่เบียเด้พี่น้องกินได้เด้นี่
เอาเมื่อเพชรเป็นสีผสมอาหารครับ สีผสมอาหารจากธรรมชาติ เอาไปมาข้าว เหนียวธรรมดาให้เป็นข้าวก่ำได้ สีนี่แหละเอาไปเฮ็ดมันโอ้ยจนแบบแหล่คักแหล่จนเป็นสีน้ำเงิน เฮ็ดแทนข้าวก่ำได้เลย
เอาไปใส่ข้าวต้มผัด
เนี่ยปลาไงเดี๋ยวพาพี่น้องมาเก็บอยู่มื้อหน้า เก็บดีๆ
ได้ล่ะ
เดี๋ยวปลายข้างหน้าก็มี เอาไปตำ ยองเฮ็ดซ้ำนี่ก็ว่าซั่น
ยองเอาคืออย่านางนี่ล่ะเนาะ
ซ้ำนี่ก็แหล่คักว่าซั่นมาเขา ยายพ้นก็เต็มถุงแล้วเดี๋ยวสิพายให้ดอกซะ
เอาเสียมเด้ซั่นฮะ
หั่นดี ยายพ้นก็ได้เต็มถุงแล้วครับ
ไปเมียนำกันเด้อบาดนี้เก็บถุงแล้วหน่อไม้หลายคัก
ไปย่างเมื่อครับวันนี้ ย่างเมื่อ จังไปเบิ่งตอนปอกครับวันนี้
หักเอาแต่พอดีมัน
มีด้วงบ่แม่
ด้วงเล่นอยู่ในนี้ด้วง
มีบ่แม่นมีด้วงบ่ ใส่จังเบิ่ง ได้ ด้วงสาคูมากินพร้อม โอ้ยสะอ่อน
เสียดายหม่องเด้วะ
ใส่เบิ่งดูนอนนี่
เออมันสิอยู่ในหันล่ะ
มันมีด้วง
เอาไว้รถมันสิหลง อยู่ในหันล่ะ
ใส่
นี่
นอหูนบ่พอ
อันนี้น้องหูกลอยู่เดียว
เดี๋ยวสิหักเบิ่งก่อน นอน
ยังดวงบ่อยู่หัน
แม่นบ่บุ
จักหน่อยมันก็เศร้ามีนอหูมันดอก
นี่ดิ
มันลาล่ะ
อยู่ข้าง
นี่ดิ
กกไม้นี่
พอนุไปเอาหรอกบ่ก่อน
นี่ นี่ โอ้ได้แล้วครับ ไปพ่อละเต็มถุงพายแล้ว
พอตัวเต็มถุงเลยเด้
นี่
เออไปหันละ
นี่พ่อใส่ถุงในแม่นี่
จะถุงนี่บ่
ถุงยาพ่นครับ เต็มแล้ว
โอ้เต็มหมดสุถุงเลยตัวนี้
เต็มหมดแล้ว
เมื่อตัว
ไปเบิ่งตอนปอกซะนะบัดนี้
ปุ่นตัว
มันปาดเงินเครือกอยบ่ แม่นบ่
มีก้อยลงตามปานนี้บ่มี
เอานอมาหน่อยๆมาเฮ็ดหน่อไม้ขวดไว้
ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วครับ
กินยามแลง
ยายพลเอามาปอก เบิ่งตอนหาหน่อยนึงครับแล้วก็มาเบิ่งตอนปอกบัดนี้
หน่วยอ่อนดีเนาะยามนี้
อันนี้ปอกไปแล้ว นะ หน่องามแถบปอกออกมา ซุมนี้เป็นหน่อเหี่ยวมันเนาะ นี่ซุมนี้ นี่ซุมนี้ครับ ซุมนี้ หน่อ บิ๊กบึ้มมันนี่พวกเนี้ยขาวๆซะละ โอ้ย
ต้มอันนั้น
ต้มเต็มซ้ำกะละมังหนึ่ง นะ เต็มกะละมังบางใหญ่เลยครับ อีกซุปนี้สิ หนึ่งแล้วก็อัดถุงไว้อัดขวดไว้ เป็นการถนอมอาหาร
<laughs> บ่ได้ซื้อเพิ่นกิน
แม่นเอาไว้กินยามพุ่นละยามเกี่ยวข้าวครับ เนี่ย งามงามแล้วก็สิเป็นหนึ่งไว้ครับอันนี้ เบิ่งเลาปอก ปอกยากแท้เด้อนี่บ่แม่นง่ายๆเด้อ <laughs> เบิ่งยามเลาปอกนี่เป็นตาง่ายอยู่เดะ แต่ว่าลองปอกเบิ่งแล้ว เอ้าแม่นเป็นด้วงบ่น่ะ
บ่
บ่
ปอกบ่เป็นก็ทุ่งยากจนละวะ
คือควันแท้เบิ่งแหน่ลมควัน
นี่ล่ะจั่งบ่มียุงกัด
ทันได้ลุกอยู่ ไฟทันได้ลุก
ยุงหลาย น้อยๆนี่ป้อนลงกวดลงกวดโลด
นอนน้อยๆ เต็มอันนี้นึง
ปัดไปมันปับมันปับโลดมันจั่งแล้วไว ปอกหน่อไม้
ตอนนี้ปอกแล้วแหละครับ ได้สองชาม เดี๋ยวเราสิเอาไปนึ่งซะก่อน
เด้อปอกหน่อไม้ซอยยายพ่นเด้อ
ปอกมาแล้วขาวงามดีเนาะ ได้แล้วครับ ซุมนั้นก็บ่แม่นสิฟดแล้วบ่ทางพู้น
ต้มอันนั้นต้ม
อันต้มก็
มื้ออื่น
สิฟดแล้ว หม้อฟดแล้ว ไป เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ จั่งพ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ปอกแล้วแล้วมื้อนี้ มาเบิ่งตอนปอกพร้อม น่าขาวงาม แล้วก็อันนี้ส้มต้ม อันนี้ส้มต้ม มันบ่ได้ หม้อทันได้ฟดอยู่ เดี๋ยวถ้าหม้อฟดก่อน
ไฟยังคอยอยู่